การเจริญสติมีผลต่อสมองอย่างไร การเจริญสติเป็นการฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบัน โดยมีการรับรู้และตระหนักรู้ถึงความคิดอารมณ์ และความรู้สึกของตนเองอย่างมีสติ ซึ่งมีผลต่อสมองในหลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้สมองสงบลดความเครียด ลดฮอร์โมนคอร์ติซอล การฝึกสติช่วยลดการทำงานของอะมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์ความเครียดและความกลัว ลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดส่งผลให้เรารู้สึกสงบขึ้น สอง พัฒนาสมาธิและความจำ เสริมสร้างสมองส่วนหน้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์และตัดสินใจจะทำงานดีขึ้น ช่วยให้ความจำดีขึ้น เพราะลดการรบกวนของอารมณ์และความเครียด สาม เพิ่มความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ และตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ดีขึ้น ลดพฤติกรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบเช่นความโกรธ หรือความวิตกกังวล สี่ กระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ การเจริญสติช่วยให้สมองปรับตัวและสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ส่งผลให้สมองสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ และฟื้นตัวจากความเครียดหรือภาวะทางจิตใจได้เร็วขึ้น ห้า ส่งเสริมสุขภาพสมองระยะยาว ลดความเสี่ยงของโรคทางสมอง งานวิจัยพบว่าการฝึกสติช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อม ช่วยให้สมองทำงานได้ดีแม้อายุเพิ่มขึ้น การเจริญสติไม่เพียงแต่ทำให้จิตใจสงบแต่ยังมีผลดีต่อสมองในหลายด้าน เช่นลดความเครียดพัฒนาความจำควบคุมอารมณ์ และช่วยให้สมองสร้างเซลล์ใหม่ได้ดีขึ้น หากฝึกสติเป็นประจำสมองจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุล และมีความสุขมากขึ้น เมื่อใจสงบสมองก็ทำงานอย่างเป็นระบบและชีวิตก็มีความสุขมากขึ้น ข้อดีของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นการฝึกจิตให้สงบมีสติและจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ซึ่งส่งผลดีต่อร่างกายจิตใจและสมองในหลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง ผลดีต่อจิตใจ ลดความเครียดและความวิตกกังวล สมาธิช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดทำให้จิตใจสงบขึ้น เพิ่มความสุขและสมดุลทางอารมณ์ ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเซโรโทนิน และโดพามีน ซึ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ช่วยควบคุมอารมณ์ ทำให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ลดความโกรธและความหงุดหงิด สอง ผลดีต่อสมอง พัฒนาความจำและสมาธิ สมาธิช่วยให้สมองส่วนหน้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำและการตัดสินใจทำงานได้ดีขึ้น เพิ่มความสามารถในการคิดและวิเคราะห์ สมาธิช่วยให้สมองสามารถประมวลผลข้อมูลและแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ช่วยให้สมองสร้างเซลล์ใหม่ ทำให้สมองสามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคทางสมอง การนั่งสมาธิเป็นประจำ ช่วยลดโอกาสเกิดโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อม สาม ผลดีต่อร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต การนั่งสมาธิช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานดีขึ้นลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สมาธิช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุของการอ่อนแอของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น การทำสมาธิก่อนนอน ช่วยลดความฟุ้งซ่าน ทำให้หลับสนิทและตื่นมาอย่างสดชื่น สี่ ผลดีต่อชีวิตประจำวัน ช่วยให้มีสติและปัญญาในการใช้ชีวิต ทำให้เรารู้จักควบคุมตัวเองไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ ช่วยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สมาธิช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัส ทำให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เมื่อใจสงบเราจะพูดจาไพเราะขึ้นลดความขัดแย้งกับคนรอบข้าง การนั่งสมาธิเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่มีประโยชน์มากมาย ทั้งด้านจิตใจสมองร่างกาย และชีวิตประจำวันหากฝึกเป็นประจำจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบสมองที่เฉียบคมร่างกายที่แข็งแรงและชีวิตที่สมดุล สมาธิเปรียบเสมือนยารักษาใจยิ่งฝึกมากใจยิ่งสงบและชีวิตยิ่งมีความสุข สาธุ